มาครับสลับคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากเห็นผู้หญิงสตาร์ทนะครับเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ผู้หญิงสตาร์ทให้ดูครับนี่ตัวเล็กๆลองดู
ดูกันค่ะ
ครับปกติแค่ควงก็ไม่ไปแล้วครับอันนี้ได้เครื่องมือมาช่วยได้เยอะครับมาดูกันครับ นี่ครับดูเลยผู้หญิงสตาร์ทนะครับ
เอ้
นี่ครับง่ายมากครับ
สบายมากค่ะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวสตาร์ทใหม่อีกรอบ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เดี๋ยวให้ลองสตาร์ทอีกรอบครับ มึงมองดับเครื่องอยู่ใส่เออนั่นละ <laughs> อันนี้คือไม่เคยไม่เคยจับนะครับไม่เคยไม่เคยสตาร์ทรถไถ เพราะว่าไม่มีแรงหมุนอยู่แล้วอ่ะเร่งกันอีกเร่งกันอีกพอ อ่ะเดี๋ยวให้ลองใส่ให้ดูครับเวลาเวลาใส่ใส่ยังไงเอา present ด้วย
อ่ะ เราจะเข้าใส่ตรงนี้ก่อนนะคะเราต้องดูล็อกก่อนนะคะที่ตรงเนี้ย
เออถ้ามันไม่เข้าทำไง
ดันดันมอเตอร์เข้าไปค่ะตรงนี้
เออโยกโยกด้ามด้วยโยกด้าม
หนูตัวเล็กนะคะหนูไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ <laughs> นี่เข้าแล้วค่ะ
เออเออให้มันเข้าไปโอเค นี่ต้องสุดแบบนี้นะครับเวลาสตาร์ทเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเข้าไม่สุดเดี๋ยวเขี้ยวเราจะหักอ่ะ
อ่ะลองดูอีกทีนะคะ
อ่าเปิดวาล์ว
เปิดวาล์ว
กดสตาร์ทครับนี่ครับมันจะมีแรงกระชากนิดหน่อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับง่ายดายเลย สบายเลยคราวนี้ โอเคครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับผม รู้เรื่อง